ประกันตำหนิ
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างประกันทองพร้อม
ประกันทอง
ก็พอนี่นะครับเนาะ
อุลตราซาวด์เมื่อเช้านะครับ
แต่ทราบเรียบร้อยแล้วก็พอโลโก้668พี่น้องผสมเมื่อวันที่25มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
57,000 บาทคือราคาห้องเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องสื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งงัวประกันทองเนาะ
หันไปเบิ่งผมหันไป
น้องท่อน
ครับประกันทองครับ
ประกันทองประกันทองจักเดือน
เอามัน2 เดือนกว่าสมมกรา
2เดือนกว่าอันดาซ่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับอยู่กับน้องท่อนสวัสดีครับน้องท่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตรวจ
พิกัดบ้าน
มันเสือกคือเก่า
บันเชือกนะครับตำบลนาจิกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง มื้อนี้นะครับน้องท่อนโทรหาบ่าวจูนตั้งแต่เช้าๆผมพี่น้อง
ว่าจะเปิด2สุด
ว่าสิเปิด2สุด
<laughs>
วางบ่าย2กะโทรหากันนะครับบ่าวจูนว่าหิวข้าวเดี๋ยวอันอ้ายไปกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อว่าซั่น
ยังอยู่ ผมก็ไปต่อพรบรถกลับมาพอดีเนาะ
ตอน บ่าย2คุยกันเด้พี่น้อง พออีกประมาณ20นาทีให้หลังบ่าวจูนมาฮอดคอกเหลือโคมเดียว เห <laughs> ลือชุดเดียวแล้ว
เดี๋ยวชุดเดียวง้อโค้มขายครับ
แม่ลูกขายไปแล้ว
ครับ
ห้องนี้ในคอกอ้ออยู่พี่น้องโอ้บ่าวจูนขอโทษขออภัยพี่น้องหลายเด้อบ่น่าแวะกินเขาเลย <laughs> จังได๋กับปากมีปากน้องก็ติดตามกันเลยก็แชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเมืองงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง เหลือโคมเดียวกะเปิดโคมเดียวเนาะเหลือชุดเดียว เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งแม่นี่ เปิดจักบาทครับ
57,000ครับ
57,000 บาทราคาห้อง ลูกสองบ่
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้องนะครับท้ายเพิ่นสูงประมาณ140เด้เนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
บ่ขาดดอก
บ่น่าขาดนะครับ140เซนนะครับเป็นงัวสไตล์สีกาบไดเนาะ
เบิ่งกล่อง
หลังเข้ม หัวเข้ม <laughs> หลังเข้มหัวเข้มแล้วก็ไล่สีแบบจางลงมาเนาะ
ครับ
เม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวอยู่หลังครับเม็ดข้าวเปลือกข้าวเจ้าอยู่ท้อง
ใกล้แล้วใกล้ จะเข้มเบิดตัวแล้ว
จังน้อยก็เข้มเบิดโตงัวสไตล์นี่ ถ้าลูกอายุขั้น
4-5 เดือนไป
4-5 เดือนก็เข้มตึ๊บเลยนะครับ
แดงแป๊ดเลยเนี่ย
<laughs> คอขาดำหนาขาดำโบเต็มขันฉีดง่ามครับพี่น้อง คลิปหูดำนะครับเนาะ โบเต็มขันเลยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย โค่นหางใหญ่ เครื่องดำ พ่วงหางยาว น
จี
มซี
บ่มีติ่งครับ
บ่มีติ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ประกันตำนี้
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างประกันทองพร้อม
ประกันทอง
ก็พอนี่นะครับเนาะ
อุลตราซาวด์เมื่อเช้านะครับ
แต่ทราบเรียบร้อยแล้วก็พอโลโก้668พี่น้องผสมเมื่อวันที่25มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
57,000 บาทคือราคาห้องเนาะ
ครับผม
57,000 บาทคือราคาห้องครับพี่น้อง
โอ้ยอย่างเงี้ย
ประกันทบประกันท้อนประกันทอง ฉีดกระชับครับฉีดบางพร้อมพี่น้อง เชิดสวยแต่ว่าเพิ่นมักยืนให้เจ้าของโตสั่นเนาะ <laughs> มักยืนให้กับของโตสั่นความหมายคือมักเอาขาหลังมาจุ่มใส่กับขาหน้านะพี่น้องจริงๆลำโตยาวอยู่เนาะ
ยาวอยู่ครับ
เลิกหนาขวัญอยู่หมองนางทับพอดีพี่น้องตัวนอกอยู่ตรงกลางขาหน้าเป็นไทยกลางลูกผสมบามันเนาะ
ครับ
ตัวเพิ่นเองนะครับเนาะ เขางามครับพี่น้องหน้าหวาน แข้งขาถือว่าใส่ได้เล็
เล็บงามอยู่
บงามเนาะ
ครับ
ประกันตำหนิเลยนะครับบ่มีปัญหาแน่นอนคอขาก็งามพี่น้องนมซีใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่ข้อสร้างงามครับพี่น้องนะกว้างเนาะ
ครับ
สำหรับแม่นี่พี่น้องโอ้ใส่ได้เลยครับ57,000จริงๆมีงัวตัวเดียวบ่าวจูนก็จักจะอธิบายยังไงพี่น้องอธิบายครบเบิดแล้ว <laughs> นะก็กว้างๆนะครับเนาะอ๋อใส่ได้เลยประกันตำหนิทุกอย่างครับ 57,000 บาทพี่น้องท่านใดสนใจนะครับโทรมาตอนนี้ผสมก็พอล็อกโค668ไว้25มกราที่ผ่านมานะครับกำหนดข้อกะ เดือนยังเฮ้ยนี่ กันยายนโอ้เมนพฤศจิกาเนาะ
ครับ
แม่นบ่
เบิ่งบ่ทันได้เบิ่งคือกัน
เพิ่นก็เขียนอ๋อแม่น2พฤศจิกากำหนดคลอดนะครับกุมภาพันธ์น่ะเป็นวันกำกับสัตว์พี่น้องนี่2พฤศจิกานะครับเมื่อกำหนดคลอดเพิ่นพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาน้องท่อนเบอร์ยังเหรอ
ครับ 097 110 3045
ครับ น้องท่อนนะครับหรือว่าเสียท่อนของพี่ของน้องอะไรพี่น้อง
อยากเห็นคลิปตรวจก็ไลน์มาครับเดี๋ยวให้เบิ่ง
มีคลิปตรวจพร้อม
ครับ
อัลตราซาวด์เรียบร้อยพี่น้องประกันให้พี่ให้น้องเลยก็พอนอกพร้อมเนาะนำเข้าจากอเมริกาล็อกโค668พอ HK นะครับ2 เดือนนะครับ57,000 บาทราคาห้องถ่ายสูง140พี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับเนาะพิกัดบ้านเสือกตำบลนาจิกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดเหลือแม่เดียว
มันหายากอย่างนี้หามาบ่ทันเลยหามาบ่เกิน3 มื้อ
<laughs> หามาบ่ทันติ
ไปหามาแล้วไปคราวเดียว
อัน30,000นี่คือ
คันลงคลิปปั๊บบ่เกิน 2-3 มื้อก็ไป <laughs>
เพราะว่างัวประกันทองพร้อมอ่ะเนาะ
ครับ
งัวงามประกันทองพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดครับเชิดงามพร้อมได้งัวแม่นี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจฝากโทรมาด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณน้องท่อนเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>